ค่ะมาเริ่มเก็บข้าวขึ้นเล้าค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ จะ กองข้าวก่อนกองข้าวเป็นกองเป็นกองแล้วเราก็กรอกใส่กระสอบเนาะ กรอกใส่กระสอบแล้วก็เตรียมขึ้นเล้าค่ะทุกคน ปีนี้ข้าวได้ไม่เยอะได้แค่ ที่เราจะเก็บไว้กินเนาะ กับไว้เป็นข้าวปลูกไว้หว่านในปีหน้าต่อไป อันนี้เป็นข้าวของเพื่อนบ้านนะคะทุกคนไม่ใช่ข้าวตัวเอง แต่มาช่วยเป็นข้าวของพี่สะใภ้มาช่วยกัน ช่วยกันก็มีแต่เครือญาติกันเนาะ มีแต่เครือญาติเรามาช่วยกันคือจะเป็นงานท้ายๆเนาะคือใกล้ จะหมดแล้วค่ะทุกคน เม็ดข้าวสวยอันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้าเป็นข้าวไว้ทำบันด้วยไว้กินด้วยทุกคน การก่อก็เราก็ ใช้กระสอบหัวอาหารเนาะ แล้วเราจะกวาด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 เข้าไปเลยเราก็เอาแค่ประมาณครึ่งหนึ่งก็พอเพราะว่าเราจะไม่เอาเต็มกระสอบ เพราะสะดวกในการยกย้ายเพราะว่าจะเทในเล้า อันนี้จะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆชาวโลกให้ได้เห็นได้ดูเนาะ ว่าวิธีการทำนาของคนไทยเป็นยังไงอันนี้เยอะเกินก็ต้องเทออกหน่อย เพราะว่าการยกย้ายถ้าเต็มกระสอบก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มัดกระสอบเนาะและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ตั้ง เพราะว่าเราจะ เอาไปเทไว้ในเล้า นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคือกวาดกวาดเข้าไปพอแล้วค่ะเนี่ยประมาณครึ่งกระสอบก็พอละ เราจะยกสะดวก สบาย เก็บต้อมๆเข้าไปหน่อย เพื่อสะดวกในการกรอกของเรา อันนี้ก็จะเป็น น้องสะใภ้ของป้าเนาะ นี่ค่ะกวาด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 ค่ะทุกคน เม็ดข้าวเนี่ยกว่าจะได้แต่ละเม็ดเนาะ กว่าจะได้แต่ละเม็ดโอ้ย ปีนี้ยิ่งน้ำท่วมเยอะเนาะข้าวเราก็จะไม่ค่อยได้ อันนู้นก็จะเป็นรุงค่ะ ทำงานช่วยกันยาวๆไปเนาะ พอข้าวใกล้จะหมดกองเราก็ จะดึงผ้าลานขึ้นมา แล้วก็จะรวมกันขึ้นใหม่อีกเป็นกองสูงๆหน่อยสะดวกนะเพื่อสะดวกในการกวาดเนาะ ชมยาวๆไปนะคะทุกคน นี่แหละวิธีการทำงาน ของชาวนา กว่า จะลงดินกว่าจะงอก กว่าจะ เก็บน้ำเก็บท่าเพื่อให้ต้นกล้าเขาเจริญเติบโต แล้วยังมาสู้กับ เพลี้ยหนอนแมงอะไรต่างๆเพราะว่าปีนี้ฝนดีก็จริงแต่ สู้กับเพลี้ย หนอนใบด่างคือกัดกินใบแล้วเขาจะเปื่อยแล้วก็ หายไปเลยในน้ำเยอะ เพลี้ยหนอนก็เยอะ ยังดีที่ยังเหลือให้เรากินเนาะไอ้ที่ไม่เหลือก็มีเพราะว่าน้ำท่วมน้ำท่วมก็เสร็จเลยตอนข้าวมานี่น้ำท่วมไม่ได้นะน้ำท่วมสักอาทิตย์หนึ่งก็ เรียบร้อยแล้วเพื่อน อันนี้ยังโชคดีหน่อยคือทางเราไม่ค่อยมีน้ำท่วมแต่ทางอื่นนะก็คือตอนที่กำลังจะเก็บเกี่ยวอยู่ก็ยังท่วมอยู่เพราะว่าฝน ช่วง อะไรนะช่วงปลายตุลาเนาะช่วงปลายตุลาเนี่ยฝน มาค่อนข้างเยอะ ปลายตุลาแล้วก็ต้นพฤศจิกาเนาะ ฝนมาเยอะด้วยมาหนักด้วย บางคนเนี่ย พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ยังโดนท่วมอีกเนาะ ทางเรานี่โชคดีหน่อยแต่ข้าวก็ไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่า ข้าวจะเกิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข้าวเกิดไม่ค่อยดีเพราะว่าฝนพอเราหว่านเสร็จฝนก็มา ฝนก็แรงแรงพอแรงแล้วดินยุบแล้วก็เกิดการน้ำพอเราปล่อยน้ำทิ้ง เกิดการหน้าแข็งข้าวก็เกิดไม่ได้เนาะข้าวก็แทงหน่อไม่ได้เพราะว่าหน้าดินแข็งถ้าตรงไหนที่เป็นดินทรายก็โอเคหน่อย ค่ะทุกคน ก่อข้าวช่วยกันหน่อย ก็ชมกันไปเพลินๆนะคะเพื่อนๆทุกคน ลมก็แรงเนาะลมแรงช่วยกันคนละไม้ละมือ ใกล้แล้วค่ะ จะเริ่มไม่เยอะแล้ว <laughs> เล่นกล้องซะด้วย เล่นกล้อง เห็นกล้องไม่ได้ คนเสื้อแดง รับชมเพลินๆนะคะทุกคน กอกข้าว แบบเราไม่ต้องใช้กู้ถังเพราะว่าเราจะเอาแค่ครึ่งเดียวนะไงเขายกง่ายยกสะดวกเขาเล่นกล้องนะ ปากพูดว่าไม่ชอบกล้องนะแต่ว่าเล่นกล้องนะ <laughs> ก็สนุกสนานกันไปเนาะทำงานด้วย ก็ชม ทางนู้นก็กวาดเป็นกองเป็นกองเนาะ คือเรามีหลายแผนก นะคนละไม้คนละมือ นี่เริ่มข้าวเริ่มบางแล้วเราก็จะมาเริ่มกองใหม่เนาะ รวมๆเข้ามา นั้นท้ายสุดก็เก็บมาลานเก็บเพื่อยกข้าวให้มากองกัน ตรงนี้ ยายก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะ ยกพาลานแล้วขยับให้ข้าวมารวมกองกันเยอะๆเดี๋ยวไปช่วยยายก่อน ช่วยยายดึงพาลานก่อนเพราะยายเราดึงไม่ไหว ต้องดึงช่วยกันสองคน ดึงแล้วมากองใส่กันตรงนี้ ทางนู้นเสร็จแล้ว ยกไปเลยยกไปใส่ อีกกอง แล้วก็ยกใส่รถแล้วคือกอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มลำเลียงขึ้นรถนะ ลำเลียงขึ้นรถเพื่อที่จะไปขึ้นเล้า ช่วยกันคนละไม้ละมือแข็งแรงมาก เอาเสื้อแดงแข็งแรงมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะยกเก่งมาก ปั๊บนะ ได้ ช่วยกันคนอีกคนเอามาอีกคนเอาขึ้นรถนะจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ แต่ละคน นี่แหละค่ะวิถีชีวิตบ้านๆร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้เป็นงานช่วยนะคะไม่ใช่งานรับจ้าง เราช่วยกันไป <laughs> ยกไปยกมาชัก <laughs> จะล้าละยืนเท้าเอวเมื่อกี้ แต่ถ้ามีกระสอบข้าวก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำงานเร็วด้วย เก่งมาก ขยับรถหน่อยไปเอาข้างหน้าค่ะทีนี้ กระสอบข้าวเรียงกันอยู่ อันนี้ขึ้นเล้าแล้วก็ทุกคน แล้วเราก็จะลำเลียง อีกคนอยู่ในรถ อยู่หน้าเล้า อยู่ในเล้าอีกเป็นคนเท เอาบึ๊บ จะช่วยหน่อย แต่ละคนต้องใช้พลังเยอะหน่อย ขึ้นเล้าก็เป็นการสำเร็จรุ่ร่วงนะคะทุกคนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยขึ้นเล้าเรียบร้อย ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆช่องหมิวคนเมืองย่านะคะขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ